Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม้เม จาก อี พี ที่แล้วพวกเราพาเพื่อนๆไปกินและเที่ยวในฟุกุโอกะ เปปุ และยูฟูอินแล้ว ใน อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆ ใช้ JR Northern Kyushu Area Pass แบบ ห้า วันเที่ยวฮิตะ นางาซากิ และคุมาโมโตะต่อค่ะ
Get some good, some food in you. Step three, think real hard.
หลังจากล่ำลาหิมะที่ยูฟูอินแล้ว เช้านี้จะเป็นวันแรกที่เราใช้ เจ อาร์ Pass นั่งรถไฟจากยูฟูอินไปค้างที่ฮิตะหนึ่งคืน เมืองฮิตะได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งน้ำ มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน ปลาในแม่น้ำอย่างปลาไหลจึงเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมือง
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
และเมืองฮิตะนี้มีเขตเมืองเก่ามาเมดะ เป็นเขตเมืองเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะอายุกว่า สี่ร้อย ปี
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
โดยวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่เขตเมืองเก่า และทานข้าวหน้าปลาไหลที่ร้านฮิตะมาบุชิเซนยะ เดินจากสถานีรถไฟเพียง สิบเจ็ด นาที เอกลักษณ์ของร้านฮิตะมาบุชิเซนยะ คือใช้เทคนิคการย่างปลาไหล โดยไม่ผ่านการนึ่งเหมือนร้านทั่วไป จึงทำให้ได้ลิ้มรสชาติของปลาไหลอย่างแท้จริง และซอสสุดลับเฉพาะของร้านที่มีส่วนประกอบของมิริน สาเก และโชยุหลากหลายประเภท
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
อีกหนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงของเขตเมืองเก่า คือโรงกลั่นเหล้าคุนโจ ที่นี่มีซอฟต์ครีมขึ้นชื่อที่ทำมาจากอามาสาเก หรือข้าวหมักญี่ปุ่น มีรสชาติหวาน ไม่มีแอลกอฮอล์ อุดมไปด้วยวิตามิน บี กรดอะมิโน และเอนไซม์ที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อืม
อืมบอกไม่ถูกต้องลองชิมเอง
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high.
ที่เมืองนี้ก็มีร้าน Second Street ด้วยนะคะ สาขานี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ มีสินค้าราคาถูก มีคุณภาพให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ
Wake up, today's gonna be a good day.
สามสิบสาม เยนสามสิบ
Wake up,
เยน
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. Once.
อืมน่ารักน่ารักจังเลย
เจ็ดร้อยเยนใช้เอง
ใส่ได้ไหม
ขอดูก่อน
เฉยๆอ่ะ
เก้าร้อยเยนค่ะ ดูโค้ดดีค่ะ ไม่
ตัวใหญ่ไปไหม
ก็คือ เก้าร้อยเยน
อืม ถูก
ไซส์เล็ก
ช่วงบ่ายสามเราไปต่อกันที่ศาลเจ้าอุกิฮะอินาริ เดินทางโดยใช้ เจ อาร์ Pass นั่งรถไฟจากสถานีฮิตะมาลงสถานีอุกิฮะ แล้วต่อแท็กซี่ ห้า นาที หรือเดินประมาณ ยี่สิบห้า นาที ทั้งนี้เพื่อนๆสามารถขอให้เจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟช่วยโทรเรียกแท็กซี่ให้ได้นะคะ ค่าแท็กซี่ประมาณ เจ็ดร้อย เยน
Full of flaws, so here come the clouds. Uh, they'll never stop unless I can.
ศาลเจ้าอุกิฮะอินาริ ตั้งอยู่บนเชิงเขามิโนะที่มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรจากพื้นดิน สร้างขึ้นเพื่อสักการะแก่เทพเจ้าสามองค์ ฟุชิมิอินาริไทชะ เทพเจ้าที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องการงานธุรกิจ มัตสึโอะไทชะ เทพเจ้าที่ช่วยส่งเสริมด้านการเกษตร โชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ดาไซฟุไทชะ เทพเจ้าที่ช่วยส่งเสริมด้านความรู้ การศึกษา
Thoughts are poison, they rot. Uh, head full of flaws, so here come the clouds.
ไฮไลท์ของศาลเจ้านี้คือทางขึ้นจะมีบันไดกว่า สามร้อย ขั้น และมีเสาโทริอิเรียงรายกว่า เก้าสิบเอ็ด เสา
All the bad for the good in my head when I'm lost. Uh, yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience, one day at a time.
แล้วก็มาถึงมื้ออร่อยสุดประทับจิตประทับใจลำดับที่สองของทริปนี้แล้ว ร้านเทปันยากิแบบโอซาก้า ชื่อร้านยากิฮิระ อยู่ติดสถานีรถไฟฮิตะเลย โอโคโนมิยากิที่นี่เสิร์ฟมาในกระทะร้อน รสชาติกลมกล่อม แถมมีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลาย คืนนี้พวกเราพักที่โรงแรมรูทอินฮิตะเอกิมาเอะ อยู่ติดสถานีรถไฟฮิตะเลย คืนละ สองพันแปดร้อย บาท รวมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ อาหารมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เมย์ชอบนัตโตะของโรงแรมนี้สุดๆเลยค่ะ ที่พักที่นี่มีบ่อแช่ออนเซ็นให้บริการที่ชั้นหนึ่งด้วยนะคะ
まもなく列車が参ります。危ないですから、黄色い線の内側へお下がりください。
วันที่หกของทริปคิวชู วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟจากฮิตะไปเที่ยวจังหวัดนางาซากิ โดยคืนนี้เราจะพักใกล้ๆสถานีซาเซโบะ จังหวัดนางาซากินะคะ หากเพื่อนๆคนไหนเลือกเส้นทางนี้และเวลานี้เหมือนพวกเราจะมีเวลาเปลี่ยนสายแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะคะ ให้ลงบันไดมาเลยค่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดไปทางขวาจะเจอรถไฟสีแดงจอดอยู่คันนั้นเลยค่ะ สถานีซาเซโบะจะอยู่ติดกับท่าเรือ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่มีร้านค้ามากมาย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทานที่ซูชิโร่ ซึ่งเป็นซูชิสายพานที่มีสาขาในไทยด้วย เดินจากสถานีซาเซโบะเพียง เจ็ด นาทีค่ะ สาขานี้วัตถุดิบสดใหม่ มีเมนูหลากหลาย ทั้งของหวานของคาว เมย์ชอบไข่หอยเม่นที่สุดเลยค่ะ ทั้งสดและหวานฉ่ำ หลังจากฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแล้ว เราจะใช้ เจ อาร์ Pass พาเพื่อนๆ ไปเที่ยวสวนสนุก Huis Ten Bosch ตั้งอยู่ในเมืองซาเซโบะเช่นกันค่ะ Huis Ten Bosch เป็นสวนสนุกที่จำลองบรรยากาศหมู่บ้านอาคารสไตล์ยุโรปยุคกลาง เปิดทำการทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา บัตรผ่านประตูรวมเครื่องเล่นทั้งวัน เจ็ดพัน เยน หรือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท แต่เราเลือกเข้าที่เวลา สิบห้า นาฬิกา บัตรผ่านประตูเหลือ ห้าพัน เยน หรือ หนึ่งพันสามร้อย บาท ภายในสวนสนุกจะตกแต่งด้วยดอกไม้ตามฤดูกาล ช่วงที่เราไปเดือนกุมภาตกแต่งด้วยดอกทิวลิปนับล้านดอก
ไปไหนต่อ
เดินไม่ถึงไหนเลย อยู่แค่ทางเข้าอยู่นี่เลย
จุดหมายแรกเราจะไปล่องเรือสไตล์ยุโรปที่แล่นช้าๆในคลองที่มีความยาวกว่า หก กิโลเมตร จากบนเรือเพื่อนๆสามารถเห็นทิวทัศน์และเครื่องเล่นรอบๆสวนสนุก เพื่อจะได้วางแผนว่าจะไปจุดไหนบ้างในเวลาที่จำกัดให้คุ้มกับค่าตั๋วค่ะ และที่สวนสนุกนี้มีม้าหมุน สาม ชั้นสูง สิบห้า เมตร แห่งเดียวในญี่ปุ่น
วันนี้พาผู้ชายมานั่งม้าหมุนนะคะ
เอากูมาทำอะไรที่นี่
และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบความท้าทาย เราขอแนะนำเครื่องเล่นชิงช้า รางสูงกว่า สิบเอ็ด เมตร เส้นทางยาว สองร้อย เมตร โดยเฉพาะช่วงลงหลิ่ง โห ใจข้าเจ้าตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะ และไปต่อกันที่บ้านช็อกโกแลต ภายในบ้านจัดหนักจัดเต็มด้วยรูปรสกลิ่นของช็อกโกแลต ที่เต็มไปด้วยปริศนากลไกซ่อนตามจุดต่างๆ คอยให้เพื่อนๆตามมาพิสูจน์ค่ะ
Of course, they are all made by chocolate. Here are some chocolate investigation reports done by me.
ชิงช้าสวรรค์สีขาวที่ดูราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความสุข จะตั้งอยู่เกือบใจกลางสวนสนุกเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของสวนสนุกและแสงไฟที่ตกแต่งรอบๆสวนสนุก
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
การแสดงแสงไฟจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ทั่วทั้งสวนสนุกจะถูกตกแต่งอย่างสวยงาม ราวกับมีดวงดาวนับล้านล้านดวงล้อมรอบตัวเราอยู่ และตามจุดต่างๆ ยังมีการฉายภาพสามมิติให้เราได้ชม ซึ่งสามารถศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ Huis Ten Bosch
เยี่ยม ปะกลับบ้านกัน
คืนนี้เราพักกันที่โรงแรมซาเซโบะวอชิงตัน ห่างจากสถานีซาเซโบะ ห้า นาที
ก็จะมีตู้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ขี้ข้างคาก
คืนละ สามพันสี่ร้อย บาท รวมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ เมนูหลากหลาย ปลาซาบะนึ่งซีอิ๊วที่นี่อร่อยมากค่ะ อี พี นี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ส่วน อี พี ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปนั่งเรือชม สองร้อยแปด เกาะ และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในเมืองซาเซโบะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.